สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต่ายหมากฮอสนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเราเป็นฝ่ายเดินก่อนด้วยหมากมาตรฐาน คู่ต่อสู้เดิน โจรหลังนะครับ ขึ้นแบบ5แต้มนะครับ ไม่เปิดโอกาสให้เราพุ่งเข้าไปนะครับ เราก็รับแบบนี้นะครับ ตั้งเป็นทรงนี้ นะครับ แล้วก็เปิดเป็นหมาก มาตรฐานนะครับ25 22ถ้าใครอยากจะเล่นกันไกลก็เปิด31 26นะครับ25 22คู่ต่อสู้เดิน2มา6นะครับ ตรงนี้ ให้เราเดิน18ไป15นะครับคลิปที่แล้ว คู่ต่อสู้เดิน94นะครับตัวเสมอ ให้เราเดิน22 18นะครับตรงนี้ฝ่ายโจรหลัง ก็จะหมดลูกเล่นนะครับ รับง่ายนะครับตัวนี้ ถ้าเราไปเดิน30 25นะครับตัวเล่นนะครับฝ่ายโจร หลากหลายเลยนะครับเราต้องจำเยอะนะครับ คลิปนี้นะครับคู่ต่อสู้ไม่เดิน94นะครับแต่เดิน93ซึ่งเป็นตัวที่ผิดนะครับแพ้หมด ก็มี2กรณีนะครับ ที่คู่ต่อสู้เดิน93นะครับ คู่ต่อสู้อาจจะไม่รู้ว่า เป็นตัวแพ้หมดนะครับ กับรู้แล้วแต่อยากเดินเพื่อผลแพ้ชนะนะครับ ตรงนี้น่ากลัวนะครับคู่ต่อสู้ที่รู้แต่เดินนะครับ ให้เราเดิน23ไป18นะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ มีตัวเลือกหลักๆนะครับ8 12 7 11และ1มา5นะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ1มา5ให้เราเดิน30 25นะครับ ก็จะมี เคล็ด แนะนำนิดหน่อยนะครับ ก็สังเกตว่าถ้าคู่ต่อสู้ออกฝั่ง นะครับซ้ายมือเรา15เราออก30 25นะครับถ้าคู่ต่อสู้ ออกขวามือเรา82ให้เราเดิน32 28นะครับอันนี้เป็นหลักการจำ นะครับ จะได้ไม่สับสน ถ้าคู่ต่อสู้เดิน1มา5ให้เราออก30 25นะครับต่อไปคู่ต่อสู้อาจจะเดินนะครับ82 71และ5มา9นะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ5มา9 25 21 นะครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้จะต้องเดิน 10 มา 14 นะครับ ถ้าเดินตัวอื่นนะครับแพ้ง่ายเช่น 82 เราก็ เบียดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ จะหมดตาเดินพอดีนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ต้องเดิน 10 14 ปิดครับ ลงมาไม่ได้นะครับโดนต่อนะครับแบบนี้ ถ้าเดิน 82 นะครับเราก็ มาตั้งต่อซะ นะครับ ก็หมดตาเดินนะครับ ก็ มีตัวเหนียวนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็น แต้มเสี่ยงของคู่ต่อสู้นะครับเส้นแบบนี้ก็ลงนะครับ ตรงนี้ให้เราเดิน 31 มา 26 นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเข้าฮอต ตรงนี้เราไปไล่กินได้พอดีนะครับ ปิด เราก็เปิดนะครับกิน คนละ2ตัว เตรียมกินนะครับอีก1ตัว จังหวะนี้เราได้เปรียบอยู่1ตัวนะครับ5 ต่อ 4เพราะเขาเส้นเราไปทีหนึ่ง อย่าเพิ่งเข้าฮอตนะครับสังเกต ว่าฮอตเรานะครับจะโดนต่อก็หนีฮอตออกมาก่อนนะครับ1มา5แล้วเข้าฮอตไปนะครับ ถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปไล่ปลายกระดานดูนะครับ5 ต่อ 4 ตัวนะครับ คู่ต่อสู้เดิน15เรา30 25นะครับ ต่อไปถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดิน5มา9นะครับ แต่เดิน82นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าคู่ต่อสู้ออกทางขวามือเราเราก็ออกบ้างนะครับ32 28นะครับ ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้ต่อลงมานะครับ โดนต่อ2เบียด เราหลบนะครับ ตรงนี้ให้เข้าฮอตนะครับ11ไป8 11 7ไม่ดีนะครับคู่ต่อสู้เปิดกินนะครับเราจะเสียฟรี ก็11ไป8เบียดมาก็หลบนะครับ ตรงนี้ก็หลบไปนะครับ แทรกกินทางไหนก็หลบนะครับ ได้เปรียบอยู่1ตัวนะครับ ไล่กินนี้ก็ปิดนะครับ มาไล่กิน2ตัวล่างนะครับก็เดิน นะครับไปเข้าฮอตแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคู่ต่อสู้ เห็นว่าต่อเสร็จแล้วโดน2นะครับก็อาจจะไม่ต่อ นะครับ ก็เดิน5มา9ก็ออกทางซ้ายเมื่อไหร่เราก็ไปนะครับ25 21เข้ากินก็ปิดนะครับ ลงมานะครับโดนต่อ2ลงมาไม่ได้ จังหวะนี้นะครับ ก็เส้นให้กินแล้วลงนะครับแต้มนี้เจอบ่อยนะครับเป็นแต้มเสี่ยงนะครับถ้า ตีไม่เป็นเราก็อาจจะแพ้นะครับ ก็ให้ตั้งใจดูนะครับเพื่อนๆ เส้นคืนนะครับ แล้ว วิ่งไปเข้าฮอต ก็วิ่งไปเข้าฮอตนะครับ ตรงนี้นะครับ คู่ต่อสู้ก็มีทางเลือกใน2ทางจะเข้าฮอตไปเลยหรือ เดิน3มา7นะครับ ถ้าเข้าฮอตไปเลยนะครับเราก็เข้า ครับ จังหวะนี้ ไม่ว่าคู่ต่อสู้ จะเดินอะไรนะครับ เดินกลับมานี่ไม่ได้นะครับโดนฆ่าฮอต ถ้าเดินมาทางนี้นะครับ โยนให้กิน โยนให้กิน เข้าฮอตกินนะครับ กินคนละตัว ไปเข้าฮอตนะครับ ตรงนี้ครับได้เปรียบนะครับ เข้าฮอตก่อน ก็หนีฮอตไปก่อนนะครับ ก็ ลากฮอตหนีนะครับ จังหวะนี้นะครับ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเดินอะไรนะครับก็เข้าฮอตไปนะครับ 82 32 28นะครับตรงนี้หมดไป5มา9ไปแล้วนะครับเราไปนี้นะครับ82เรา32 28ทีนี้มีอีกตัวนะครับ71นะครับ71 71นะครับ รูปนี้เพื่อนๆต้องจำนะครับ เจอบ่อยเหมือนกันนะครับ ให้เราเดิน25 21นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้มา5มา9 31 26นะครับ ถ้าต่อแบบนี้ นะครับก็ไล่กิน หลบก็23 19ตรงนี้ก็ เตรียมทิ้งร่มนะครับเดินอะไรก็แล้วแต่นะครับ32 27นะครับ กินแล้วก็ ทิ้งร่มนะครับ ตรงนี้ถ้าหลบ นะครับก็19 15เตรียมต่อ2ถ้านะครับ เข้าแบบนี้ก็ปิดนะครับปิด หมดตาเดินพอดี ถ้าต่อแบบนี้นะครับ26 22นะครับ เข้าตานี้ไม่ได้นะครับปล่อยให้กิน แล้วต่อ2ก็นะครับอาจจะ10 14นะครับ ตรงนี้ก็ ต่อไปเลย นะครับ เข้าตานี้ไม่ได้นะครับ กดหลังนะครับกิน2ถ้าเข้าตานี้ก็ ไล่กินฟรีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เมื่อเรา 23-18 นะครับ คู่ต่อสู้เดิน1มา5นะครับ ตรงนี้ก็หมดไปนะครับ 30-25 นะครับ ก็คลิปต่อไปนะครับ ก็มาดูแยกอื่นกันนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ